ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเราในวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาสรุปผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันพอสังเขปหลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยที่ทางเยอร์เกนคล็อปป์ยังคงวางหมากมาระบบการเล่นแบบ 4-3-3 ตามถนัดเหมือนเดิม ผู้รักษาประตูเลือกใช้ทางอาริสันเบเกอร์ในด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติแนวรับ4คนประกอบไปด้วยอิบราฮิมาโคนาเต้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดในตำแหน่งปักกหลังตัวกลาง ขนาบข้างด้วยทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนประจำการเป็นแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายเป็นหน้าที่ของทางคอสตาซิมิคาร์ที่ได้ลงเล่นแทนที่ของแอนดรูโรเบอร์สันที่ยังไม่หายกลับมาจากอาการบาดเจ็บ แผงมิดฟิลด์3คนก็เลือกใช้ทางวาตรุเอนโดลงทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยปัดกวาดอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์โดยมีทางโดมินิกโซบอสไลและเคอร์ติสโจนคอยปั้นเกมอยู่ที่บริเวณกลางสนาม ส่วน3ประสานแดนหน้าก็มีการ drop ทางดาร์วินนูนเยสเป็นเพียงตัวสำรองในเกมนี้เปิดทางให้กับทางหลุยส์ดีอาร์สและโมฮัมเหม็ดซาลาลงมาปั่นป่วนบริเวณริมเส้นทิ้งให้ทางโคดี้กักโปเป็นศูนย์หน้าตรงกลางในบทบาทของ false nine ทางฝั่งทีมเยือนมิเกลอาร์เตต้าก็วางหมากมาระบบการเล่นแบบ 4-3-3 โดยเช่นเดียวกันผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายาแนวรับ4คนมีวิลเลียมซาริบาจับคู่กับกราเบียลในตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮาฟขนาบข้างด้วยทางเบนไวท์และอเล็กซานดาซินเชนโก แผงมิดฟิลด์ใช้ไคฮาแวร์ตมาร์ตินโอเดการ์ดและเดคานไรส์ขณะที่3ประสานแดนหน้าก็มาครบทั้งบูกาโยซากากราเบรียลเชซุสและกราเบรียลมาร์ตินเนลลี่ เริ่มเกมมาได้เพียงแค่4นาทีเท่านั้นเจ้าบ้านก็ต้องช็อกกันทั้งสนามเมื่อกลายมาเป็นอาร์เซนอลที่พังประตูขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วจากจังหวะฟรีคิกที่กลางสนามซึ่งโอเดการ์ดยกบอลมาให้กับทางกราเบรียลโฉบมาโขกผ่านทางอาริซอนเข้าประตูไป VAR ตามเช็คจังหวะนี้อีกครั้งแต่ก็ยืนยันให้เป็นประตูไม่ล้ำหน้าเพราะมีทางกักโปที่ยืนต่ำกว่าเขาอยู่นิดหนึ่งส่งให้ทางอาร์เซนอลขึ้นนำ0-1 อย่างไรก็ตามในนาทีที่ 29 ของการแข่งขันลิเวอร์พูลก็มาตามตีเสมอได้สำเร็จจากจังหวะการเล่นบอลยาวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนข้ามซินเชนโกไปถึงทางซาร่าได้เกี่ยวบอลกลับมาแล้วลากหนีซินเชนโกอีกครั้งก่อนที่เขาจะกดด้วยซ้ายเข้าไปตุงตะข่ายที่เสาแรกแบบเด็ดขาดที่สุดทำให้สกอร์กลับมาเท่ากันอีกครั้งที่1-1 และจบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์นี้ เมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลังก็เป็นทางลิเวอร์พูลของเราที่เล่นกันได้อย่างคึกคักจริงๆในเกมนี้และมีโอกาสเข้าทำประตูหลายต่อหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายไม่สำเร็จ นั่นทำให้จบเกมทั้งสองฝ่ายแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนโดยที่ทางอาร์เซนอลยังคงรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางเหมือนเดิมขณะที่ทีมของเราก็จี้ติดตามหลังเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นการลุ้นแชมป์ที่มันหยดอย่างแท้จริง เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนนักเตะในทีมของเราไม่เลิกจริงๆและล่าสุดก็ต้องเสียแข้งคนสำคัญไปจากเกมนี้เพิ่มเติมอีกด้วย อย่างที่เราทราบกันดีว่าในตอนนี้เยอร์เกนคล็อปก็ไม่สามารถใช้งานทางแอนดรูโรเบอร์สันที่ได้รับบาดเจ็บหัวไหล่มาจากการรับใช้ทีมชาติของเขาและกว่าจะกลับมาลงสนามได้ก็ต้องเป็นช่วงหลังปีใหม่ ทว่าในเกมกับอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้เรากลับมาต้องมาเสียทางคอสตาซิมิคาร์แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซไปอีกคนจากจังหวะที่ทางบูกาโยซากาวิ่งเบียดไปกับเขาจนทางซิมิคาร์ล้มลงไปชนกับตัวของทางคล็อปแถมยังโดนทับซ้ำอีกนั่นทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่สุดท้ายก็เล่นต่อไปไม่ไหวถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงของการแข่งขันเลยด้วยซ้ำหลังจบเกมทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเองก็มาเปิดเผยข่าวร้ายให้แฟนบอลได้รับทราบว่าซิมิคาร์มีอาการกระดูกไหปลาร้าหักและนั่นก็ทำให้เจ้าตัวต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานจากอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้น คอสตาซิมิคาร์มีอาการไหปลาร้าหักนะดังนั้นเขาจะต้องพักยาวอย่างแน่นอนคล็อปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงอาการของลูกทีมหลังเกม ส่วนปัญหาอื่นๆเราจะได้เห็นกันนะ มันเป็นเรื่องยากสำหรับเราอย่างแท้จริงที่จะปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ได้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะแอนดรูโรเบอร์สันก็ยังได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนอกจากตัวของคล็อปเองแล้วอีกหนึ่งคนที่ได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ด้วยก็คือทางซาก้าต้นเหตุที่ทำให้ทางซิมิคัสได้รับบาดเจ็บไปนั่นเองและเขาก็ออกมากล่าวคำขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย ผมได้ยินมาว่าคอสตาซิมิคัสต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลดังนั้นผมจึงอยากจะกล่าวคำขอโทษกับเขานะซาก้ากล่าว สำหรับผมแล้วมันเป็นจังหวะแบบ 50-50 เราวิ่งกันเบียดกันมาแบบไหล่ต่อไหล่ ผมไม่เห็นว่าเขาไปชนเข้ากับทางเยอร์เกนคล็อปเพราะผมได้พุ่งสมาธิทั้งหมดไปที่ลูกฟุตบอลเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนั่นเป็นเพราะผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการฟาวล์ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันให้ต่อเนื่องครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่ขยับมาดูในรายของทางหลุยส์ ดิอาซกันบ้างเมื่อเขาก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าในช่วงราว1ชั่วโมงของเกมจากจังหวะที่แย่งบอลกับทางบูกาโยซาก้าเจ้าเก่าหน้าเดิมอีกแล้วครับท่าน นั่นทำให้ทางสุดท้ายเขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปเพราะเล่นต่อไปไม่ไหวซึ่งล่าสุดตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปเองก็ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียให้เราได้รับทราบกันด้วยแต่โชคยังดีที่สำหรับในรายของดีอาสนั้นอาการบาดเจ็บไม่ได้รุนแรงเหมือนอย่างเคสของทางคอสตาซิมิคาสและคาดว่าเขาจะใช้เวลาเพียงไม่นานก็จะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมของเราได้ มันเป็นการเข้าปะทะกันแบบเข่าต่อเข่านะคล็อปกล่าว แรกเริ่มเดิมทีเราต้องการที่จะเปลี่ยนผู้เล่นเพียงแค่2คนแต่จากนั้นเราก็เห็นทางลูโชล้มลงไปเราจึงมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนรวดเดียวไปเลย3คน มันเป็นแค่อาการบาดเจ็บนิดหน่อยที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บขึ้นมานะมันไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นกังวลใจแต่คุณก็ไม่มีทางรู้ได้หรอก ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในเกมนี้จากจังหวะการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและ VAR ที่มีความผิดพลาดมหันต์ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อทีมของเราอีกแล้วครับท่าน เมื่อมันมีจังหวะที่เราสมควรจะได้ลูกจุดโทษจากการพลิกบอลเร็วของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก่อนที่จะเป็นทางมาร์ตินโอเดการ์ดที่เอามือของเขาไปปัดบอลขวางเอาไว้แบบเต็มๆในกรอบเขตโทษ แต่ทางผู้ตัดสินคริสคาวานาฟในเกมนี้กลับไม่ได้เป่าให้มันเป็นลูกจุดโทษซึ่งในจุดนี้ก็อาจจะพออ้างได้ว่าเขาอยู่ในจุดที่อาจจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าก็คือการทำหน้าที่ของทาง VAR ที่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเช่นเดียวกันกับจังหวะดังกล่าวข้างต้นและไม่มีการเรียกให้ผู้ตัดสินกลับมาดูภาพช้าที่เกิดขึ้นที่ข้างสนามด้วยซ้ำไปเล่นเอาช็อกตะลึงกันไปทั้งสนามแอนฟิลด์กันเลยทีเดียว นั่นทำให้หลังเกมทางเยอร์เก้นคล็อปก็ออกมาสัมภาษณ์ในเชิงการตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของกรรมการและทีมงาน VAR ทั้งหมดที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปฏิปักษ์ต่อทีมของเราอยู่เป็นนิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมใหญ่ที่มีความสำคัญต่อการลุ้นแชมป์เช่นนี้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วตอนเจอกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ มันเป็นจังหวะที่แปลกประหลาดอย่างแท้จริงเลยนะ คล็อปป์เริ่มต้นตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติที่มันเกิดขึ้น ผู้ตัดสินในสนามอาจจะมองไม่เห็นจังหวะนี้ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อคุณได้กลับมาดูภาพช้า ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพวกเขาถึงกล้าบอกได้ว่ามันไม่ใช่ลูกจุดโทษ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่คล็อปป์ที่ได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้เท่านั้น แม้แต่ทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะการังระดับตำนานของทีมเราก็มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันด้วย มาร์ตินโอเดการ์ดอาจจะลื่นเล็กน้อยในจังหวะดังกล่าวนะ แต่มันก็ถือว่าเขาโชคดีมาก เพราะยังไงผมก็คิดว่ามันต้องเป็นจุดโทษ คาราเกอร์กล่าวระหว่างการจัดรายการให้กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ขณะเดียวกันทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราที่ก็ร่วมดำเนินรายการอยู่ด้วย ก็พยายามจะนำเสนออีกหนึ่งมุมมอง แต่เขาก็ค้านได้ไม่เต็มปากเหมือนกัน เพราะภาพที่ออกมานั้นมันชัดเสียยิ่งกว่าชัด โอเดการ์ดโชคดีที่ไม่เสียจุดโทษ เนวิลกล่าว แต่สิ่งที่ช่วยเขาเอาไว้อาจจะเป็นเพราะเขากำลังลื่นล้มขาขวาเขาเสียหลัก ซึ่งหมายความว่าจะต้องใช้แขนซ้ายเพื่อช่วยปักลงไปบนพื้น แต่สิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดก็คือความคิดเห็นจากองค์กรผู้ตัดสินอังกฤษที่ยืนยันว่าลูกนี้ไม่เป็นจุดโทษถูกต้องแล้ว แขนของโอเดการ์ดไม่ได้เคลื่อนที่ไปในทิศทางของลูกฟุตบอลนะ แต่ขยับเข้าหาร่างกายของตัวเขาขณะที่ล้มลง นี่คือคำอธิบายขององค์กรผู้ตัดสิน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ